สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin นะคะ วันนี้พี่หมอเปิดพลังงานนะคะ โชคชะตาความรักนะคะ ของชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เป็นการนับวันที่แบบทางตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ซึ่งมีการนับวันที่แบบทางตะวันออกหรือทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ชาวราศีมิถุนคุณเป็นธาตุลมนะคะ มิถุนคุณเป็นธาตุลมก็คือเหมือนกับของชาวราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ มิถุนคุณเป็นธาตุลมนะคะ คุณจะเด่นเรื่องความคิดนะคะ เด่นเรื่องความคิด เด่นเรื่องการกระทำนะคะ คุณสามารถที่จะปรับตัวเองนะคะ ได้อย่างรวดเร็วมากนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณมีความฉลาดนะคะ คุณมีสติปัญญาและคุณมีความสามารถนะคะ คุณมีความรอบรู้นะคะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนตัวคุณเองเข้าได้กับทุกสถานการณ์นะคะ ได้อย่างดีเยี่ยมมากกว่าทุกๆราศีทุกๆธาตุเลยนะคะ คุณชอบการสื่อสารนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นก็คืออะไรที่เข้ามาเนี่ยคุณจะต้องรู้ให้ได้ว่าคือเกิดอะไรขึ้น และมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ คุณมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีความมุทะลุนะคะ มุทะลุดุดันนะคะ แฝงไปด้วยความก้าวร้าวนะคะ บางครั้งคนก็จะมองว่าเรามีความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่จริงๆคือเราชอบเอาชนะอุปสรรคนะคะ ด้วยความสามารถของเราเองนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่แน่วแน่นะคะ คุณจะมีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มานะอดทน จึงแบบนำความสำเร็จมาให้กับชาวมิถุนได้นะคะ และพลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะ พี่หมอย้ำตลอดว่าเป็นพลังงานแบบทั่วไปนะคะ อย่ายึด อย่านำมาติดว่าเป็นพลังงานของเรานะคะ ให้เลือกรับแต่พลังงานบวกนะคะ และสิ่งใดที่ดีก็ดึงกลับมานะคะ แล้วก็มาปรับตัวเรานะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเรา ปรับเปลี่ยนความคิดของเรา อันไหนไม่ดีพี่หมอเปิดขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าสิ่งนี้ไม่ดีนะคะ เป็นพลังงานลบ เราก็ผลักมันออกไปนะคะ คือโชคชะตาถึงเขาจะลิขิตมา มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คือถึงโชคชะตาลิขิตมาให้ยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ ที่โชคชะตาจะลิขิตมาแล้วเราจะต้องเป็นตามนั้นนะคะ เมื่อเรารู้ไว้นะคะ เราก็หาทางแก้หาการปรับเปลี่ยนโชคชะตาเรานะคะ โชคชะตาอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ยังไงคุณธรรมความดีของเรามันสามารถเปลี่ยนโชคชะตานะคะ และก็ชีวิตของเราได้นะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับสิ่งที่ดีนะคะ อันไหนไม่ดีคือผลักออกจากชีวิตเรานะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าโชคชะตาที่เขาลิขิตลงมาให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือนะคะโชคชะตาเขาลิขิตมาให้ว่า มิถุนคุณต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะต้องระวังเรื่องคำพูด แล้วก็เวลาพูดอะไรก็คือแบบ ถนอมน้ำใจเขาเพราะบางบางครั้งอ่ะ เราเป็นคนที่แบบว่า เราจะมีเทคนิคในการพูดอ่ะเราจะมีการซิกแซกคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออมันอาจจะทำให้แบบว่าเราพลาดพลั้งไปได้กับคำพูดของเราอ่ะนะคะ แล้วก็ เอ่อโชคชะตานะคะ คือหน้าไพ่บอกมาว่า มิถุนน่ะคุณจะเกิดแบบมีการเจ็บ เจ็บในเรื่องของแบบการมีรักซ้อน นะคะมีคนที่มาแอบกระทำเราไว้หรือไม่เราก็ไปแอบกระทำเขาไว้อะมันทำให้แบบมีการที่แบบเจ็บปวดนะคะทิ่มแทงข้างหลังกันนะคะ แล้วความรักของมิถุนน่ะเออก็จะมีการแบบยื้อนะคะ บางทีเกิดอะไรขึ้นมาแล้วพูดไปพูดไปอะไรไปอะไรเงี้ยบางทีเราก็พยายามที่แบบ ระงับห้ามแล้วนะว่าอย่าพูดอย่าอะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้นะคะ คำพูดเราก็คือสุดท้ายมันก็ต้องหลุดออกจากคำพูดของเราไปนะคะ แต่เราก็พยายามนะคะเราพยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะแก้ไขพยายามที่จะแบบปรับตัวเราเองนะคะ เอ่อมิถุนพยายามมาตลอดว่าคือจะไม่อยากเจออีกแล้วกับไอ้ความรักที่แบบมันไม่เปิดเผย ความรักที่แบบมันเอบมันเก็บมันซ่อนมันเล้นเอาไว้อะไรเงี้ยทำให้แบบเราเจ็บเราเงี้ยมิถุนก็คือ บางท่านมีประสบการณ์มาแล้วบางท่านกำลังเกิดเหตุการณ์นี้อยู่นะคะ ก็คนไหนที่เกิดเหตุการณ์นี้ไว้แล้วก็ไพ่ขึ้นมาว่าคุณก็พยายามอ่ะจะแบบ ไม่พูดหรือไม่กระทำอ่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะเพราะมันมันแบบว่ามันมีบทเรียนที่แบบว่าเจ็บปวดอยู่นะคะ แต่คนที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่นะคะก็เดี๋ยวดูไพ่พี่หมอต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มิถุนคุณก็จะไม่ค่อยเนาะไม่ค่อยจะลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วด้วยนะ มันทำให้คุณแบบว่าเครียดอะให้คุณนอนไม่หลับนะคะมิถุน คือเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะโชคชะตาที่ลิขิตให้มิถุนนะก็คือมิถุนน่ะ จะต้องโดนแบบว่า คือ มิถุนไม่ไปหลอกเขานะไม่ไปหลอกเขาไม่เอาใครเข้ามาเป็นบุคคลที่สาม มิถุนก็จะโดนกระทำนะคะก็จะโดนกระทำ แต่จริงๆอ่ะใจของมิถุนเองอ่ะคือมิถุนต้องการความชัดเจน มิถุนไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะ มิถุนต้องการความให้ชัดเจนแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือมิถุนเป็นคนที่แบบว่า จริงๆมิถุนเป็นคนสันโดษนะเป็นคนสันโดษแบบว่ามีโลกส่วนตัวของมิถุนนะแต่เพียงแต่ว่า มีคนนะอยากเข้าหามิถุนนะอยากเข้ามาอยากเข้าใกล้อยากพูดอยากคุยกับมิถุนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมิถุนก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะมันจะมีแรงดึงดูดเข้ามาเออทำให้แบบต้องได้มาเจอกันนะคะ ก็คืออย่างที่พี่หมอบอกอะนะคะว่า คือ พลังงานความรักของมิถุนที่โชคชะตาเขาลิขิตมาก็คือเหมือนกับว่า เหตุการณ์ที่มิถุนต้องเจอก็คือมันต้องจะต้องเจอเรื่องความรักนะคะที่ไม่มือที่สาม ก็ เอ่อเริ่มต้นกันก็มาแบบดีอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็คือเกิดผิดใจกันนะคะเรื่องคำพูดเรื่องการตัดสินใจอะมันก็นำพามาถึงบุคคลที่สามเข้ามานะคะ บุคคลที่สามเข้ามาเรื่องมิถุนก็คือต้องการให้ความรักมันชัดเจนนะคะต้องการให้ความรักมันชัดเจน แต่บางทีมันก็ทำไม่ได้นะมันก็ทำไม่ได้ นะคะ ก็เลยทำให้แบบมิถุนนะต้องเครียดต้องคิดมาก คือแบบ มันแก้ไขไม่ได้ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้มิถุนก็เป็นคนที่แบบไม่ลืมเรื่องไม่ลืมอดีตด้วยนะ มันจะมีความคิดมีอะไรขึ้นมานี่แหละทำให้มิถุนนะนึกถึงย้อนไปถึงอดีตเนาะคือมีความระแวงว่าความรักครั้งต่อๆไปอ่ะ กลัวว่ามันจะผิดพลาดเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาอีกเนาะ มิถุนก็คือต้องการความชัดเจนนะก็คืออยากพูดอยากคุยกับเขา นะแต่บางทีความรู้สึกมิถุนก็มีความรู้สึกว่า คนของมิถุนก็ช่างแบบเออ อยู่เฉยๆหรือยังไงก็มีคนเข้ามาหาเขาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน มันห้ามไม่ได้มันจะทำอย่างไรมิถุนก็จะเครียดนะคะมิถุนก็จะเครียด คืออยากพูดอยากคุยอยากสร้างความชัดเจนให้กับความรักนะแต่บางทีก็คือพูดไม่ออกอ่ะมันพูดไม่ออกไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีนะเหตุการณ์ที่มิถุนเป็นอ่ะที่เขาแบบ เออลิขิตลงมาให้มิถุนต้องเจอเหตุการณ์ประมาณแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมาดูนะคะว่าคนหรือคู่ของมิถุนน่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆอ่ะคนของมิถุนอ่ะเขาก็มีความแบบ เออ จริงๆเขาไม่ต้องการหรอกนะว่าให้ความรักอ่ะเออ ความรักต้องมีปัญหาหรือว่าความรักต้องเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากแล้วอ่ะ เอ่อความรักที่เข้ามาหาเขาอะนะคะคนที่มีเอ่อที่มิถุนเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาหรือเป็นคู่ของมิถุนที่แบบโชคชะตาเขาลิขิตลงมานะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วอะ เอ่อ ความรักอาจจะเข้ามาหาเขาเองอะเนาะโดยที่เขาไม่ได้เรียกร้องอะเหมือนว่า บางทีเขาก็ไม่อยากมีหรอกนะเพราะเขาก็เจ็บมาเขาก็อยากแบบว่าสร้างแบบเขายังเขาเรียกอะไรอะ บางทีเขาพยายามตัดใจแล้วนะเขาพยายามตัดใจแล้วเขาจะไม่ยุ่ง แต่บางทีความรักของเขามันมีเดวิลเข้ามาด้วยไงบางทีบางทีเข้ามาความรักเข้ามาโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคิดและเจ้าเดวิลมันก็เข้ามาครอบงำก็คือทำให้เขาหลงอ่ะหลงไหลได้ปลื้มไปกับ ความรักที่มันเข้ามาโดยที่เขาไม่ได้ไม่ได้คิดอ่ะนะ เขาก็พยายามนะคะถามว่าเขาพยายามพยายามฝืนพยายามตัดใจแล้วว่าจะไม่ไปยุ่งอะไรเงี้ยเพราะเขารู้อยู่ว่าถ้าเกิดการที่เขาเดินเข้าไปยุ่งอ่ะอะไรจะเกิดขึ้นมันมีแต่คนที่แบบจะต้องเจ็บนะต้องเจ็บเพราะเขามีประสบการณ์อยู่แล้วอ่ะแต่เพียงแต่ว่า มันก็ห้ามยากมันก็ห้ามยากนะคะ มันห้ามยากมากให้แบบเขามีแบบมีความพยายามยังไงความที่พยายามที่จะตัดใจพยายามที่แบบว่า ชั่งใจยังไงอะไรเงี้ย แต่มันมีพลังอ่ะดึงดูดอ่ะดึงดูดให้เขาเข้าไปต้องไปเจอเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ดูซิว่าเขา จะทำได้ไหม คือพี่หมอก็จะแนะนำนะพี่หมอไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะมีเฉพาะมิถุนเข้ามาหรือว่ามีคนที่แบบเออมีแฟนเป็นราศีมิถุนแล้วก็เลยเข้ามาส่องนะคะ ก็คือพี่หมอก็จะบอกเลยว่าเออคู่ของมิถุนที่เขาลิขิตขึ้นมานะคะก็คือหนึ่ง เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนแบบเออดูดีอะนะคะดูดี ไม่ว่าเขาจะหน้าตาดีหรือไม่หน้าตาหน้าตาไม่ดีก็แต่แต่เขายังคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์อาจจะเป็นคนราศีกันนะราศีกัน ก็ได้นะแล้วก็จะเป็นคนที่เอ่อมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนมีมีแต่คนอยากเข้าใกล้เข้าหาเขานะคะ แล้วก็เขามีมันมีพลังดึงดูดอะนะพลังดึงดูดเข้าหาเอ่อคนของมิถุนนะ ซึ่งบางทีเขาพยายามนิ่งแล้วนะเขาพยายามนิ่งพยายามเหมือนว่าเป็นเหมือนฤาษีอยู่ในถ้ำแล้วอะพยายามนิ่ง พยายามแบบว่าไม่พัฒนาไม่อะไรกับใครอะคือจะแบบ ให้มันแบบว่าค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็มีสตินะคะแล้วก็ประคับประคองสติของเขาเองอะ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่เหตุการณ์บางครั้งก็คือมันไม่ได้อะก็คือมันก็มีเข้ามานะมันก็ยังมีเข้ามาแต่พี่จะพี่หมอจะบอกว่า เอ่อคนที่มาส่องราศีกันเอ้ยทรงที่มาส่องราศีมิถุนนะคะเอ่อคุณอาจจะเป็นคู่ของมิถุนหรือว่าคุณชอบมิถุนอยู่อะไรเงี้ย พี่หมอจะบอกว่าหรือมิถุนก็ได้นะ มิถุนให้แบบว่าแฟนมิถุนต้องพยายามทำตัวที่แบบว่าให้นิ่ง นะให้นิ่งให้มีสตินะแล้วก็อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนนะคะ ความรักอะต้องค่อยๆพัฒนาไป เมื่อไรถ้าเกิดว่าคุณพัฒนาเออคุณจะเกิดเดวิลเข้ามาเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าแบบ ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเข้ามาก็คือชอบเลยอะไรลุ่มหลงไปเลยเนี่ย มันจะเกิดเดวิลเข้ามานะคะแล้วสุดท้ายมันจะเกิดการที่แบบว่า เออ มีปัญหาการเลิกรากันแล้วก็จะเกิดความแบบเจ็บปวด นะคะเจ็บปวดไม่สมหวังกับเรื่องความรักนะคะ เอ่อคนของมิถุนคุณต้องไม่ต้องตัดเดวิลออกไปให้ได้โดยที่คุณจะต้องมีสติมีสมาธิและคุณทำทุกอย่างคุณต้องคิดก่อนทำตลอดนะคะและคุณต้องให้เวลานะคะในการพัฒนาความรักคุณอย่าเร่งรีบ ถ้าคุณเร่งรีบบอกเลยว่า ปัญหาที่จะตามมาทำให้คุณทุกข์นะคะ ใช้สติอย่าใช้ความรุ่มหลงในการตัดสินใจความรักนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแต่คนอยากเข้าใกล้แต่พี่หมออยากจะบอกว่า คุณอย่าหลงตัวคุณเองว่าคุณมีเสน่ห์มีแต่คนอยากเข้าใกล้อยากเข้าหาคุณ เพราะวันนั้นคุณจะใช้ความรู้สึกเข้ามาในการตัดสินใจเรื่องความรักนะคะซึ่งก็จะทำให้คุณผิดพลาดแล้วก็มีปัญหาไม่ว่าจะทั้งคุณแล้วก็ของมิถุนด้วยนะคะ ก็ช่วยๆกันดูช่วยๆกันประคับประคองนะคะทั้งมิถุนและคนของมิถุน คือความรักอะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีสติในการนำทางค่อยๆพัฒนาค่อยๆพยายามแล้วก็ประคับประคองกันไปห้ามใช้อารมณ์ห้ามใช้ความรู้สึกเมื่อนั้นคุณจะหลงกลเดวิลแล้วความรักของคุณจะเกิดปัญหาต้องเลิกลากันตัดใจกันนะคะ และคนคนของมิถุนนะคะเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็จะดูเลยว่าเขาเป็นคนที่หยิ่งนะคะเหมือนคือเขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วก็คือ จัดว่าเป็นคนที่แบบว่าครบเครื่องอะนะคะจึงมีคนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาหานะคะ แต่เพียงแต่ว่าถึงเขาอะจะแข็งหรือเข้มแข็งมีความมั่นคงขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่เขาเป็นคนที่แบบมีอำนาจมากรู้แก่อำนาจถ้าเดวิลมาครอบงำเขาอะไม่มีใครไปห้ามเขาได้เลยนะ เขาสามารถที่จะตัดสินใจผิดเดินทางผิดได้อย่างแบบ ไม่สนใจใครเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้า มิถุนเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่หรือว่าใครมีเขามีใครที่เขานับถือหรืออะไรเงี้ย มิถุนก็ให้คนที่เขานับถือนะค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันว่าเออ ให้เขามีสตินะอย่าเอาความรู้สึกหรือความต้องการความลุ่มหลงอะมาตัดสินใจนะคะในการเลือกใครหรือดำเนินชีวิตนะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะเออมิถุนมิถุนกับคู่ของมิถุนอ่ะมันมีการห่างไกลกันด้วยระยะทางด้วยนะคะ ห่างไกลกันด้วยระยะทาง แล้วบางทีก็คือแบบภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นคนละต่างต่างถิ่นต่างภาษากันได้เป็นต่างชาติได้นะ แต่เพียงแต่ว่าความรักของมิถุนกับเออคนของมิถุนอะ อุปสรรคที่มันมีเข้ามาก็คือเหมือนว่าบางครั้งระยะทางด้วยนะคะ ระยะทางนี่อาจจะอาจจะเป็นเพราะว่า เออ ความรู้สึกหรือความคิดก็ได้นะคะว่าเรามันห่างกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าเออคุณอยู่อีกที่เขาอยู่อีกที่นึงบางทีอยู่ใกล้กันนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่ามันมีช่องว่างมีความห่างอะทำให้เราไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ มันเป็นช่องว่างนะที่มันก็ไม่ถือว่าไม่ได้ดีนักพยายามคุยพยายามเคลียร์ปัญหากัน เออ พูดคุยกันทุกๆวัน อย่านำปัญหามาเก็บไว้แล้วก็บอกเออไม่เป็นไรค่อยพูดก็ได้ค่อยคุยกันก็ได้ มันจะทับถมไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเราก็จะคิดว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะมันจะเกิดความเคยชินนะพอเกิดความเคยชินปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบมีช่องว่างระหว่างเราอะมากขึ้นนะคะมิถุน เนี่ยมีอะไรก็คือคุยกันนะแล้วคนพี่หมอจะย้ำอีกทีนึงว่าคนของมิถุนน่ะ เขาก็มีเดวิลนะบางทีเขาตัดสินใจหรืออะไรไปด้วยความลุ่มหลงเขาหรือความเข้าใจผิดคิดผิดได้ เพราะเขาเป็นคนที่เขามั่นใจตัวเขาเองมากแล้วเขาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเขาเองแล้วเขาคิดว่า ความรัก ในครั้งนี้เขาสามารถที่จะเดินเกมของเขาเองได้ตัดสินใจเองได้ควบคุมทุกอย่างได้เองหมดนะ เขามองว่าเขาแบบคุมเกมอยู่อะนะ แต่ถ้าเดวิลเข้ามาก็คือทำให้เขาตัดสินใจพลาดแล้วคนที่เจ็บก็คือมิถุนก็จะเจ็บด้วยนะคะ แล้วก็พี่หมอก็จะบอกว่ามิถุนก็ระวังเรื่องเอ่อคำพูดมิถุนด้วยเนาะเวลาพี่พี่มิถุนจะพูดอะไรต่ออะไรเงี้ยพี่มิถุนคิดแล้วก็คือบางครั้งอะไรที่มันตรงไปมิถุนจะพูดนะค่อยๆปรับค่อยๆปรับคำพูดของเราให้มันอ้อมๆหน่อยนะอ้อมๆหน่อย เพราะบางทีคำพูดของเราบางทีพูดไปแล้วมิถุนจะรู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่อยๆปรับค่อยๆอะไรไปแล้วมิถุนก็เป็นคนคิดมากด้วยนะ มิถุนก็เป็นคนคิดมากด้วยเนาะแล้วบางทีพี่มิถุนชอบเปรียบเทียบด้วยคนเก่ากับคนใหม่อะไรเงี้ยมิถุนก็จะไม่ค่อยลืมเรื่องเก่าๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย มันจะคอยมาทิ่มแทงเนาะทิ่มแทงความรู้สึกของมิถุนอยู่นะ มิถุนก็เป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนมีเสน่ห์อยู่ก็คือรู้สึกว่าทั้งคู่เลยอะ บางทีบางครั้งอะถ้าประชดประชันกันมาต่างคนต่างดึงมือมือที่สามเข้ามาเลยนะ คือให้มีสติในการประคับประคองชีวิตรักและกันนะ แล้วมาดูนะคะว่า แล้วถ้ามิถุนสามารถที่จะประคองความรักของมิถุนน่ะนะกับคนของมิถุน เอ่อให้มันมีสติในการดำเนินชีวิตนะแล้วความรักอ่ะ มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คือพี่หมอจะบอกว่า คนเราอ่ะ โชคชะตาบางครั้งเขาลิขิตมาแล้วอ่ะเนาะเขาลิขิตมาแล้วอ่ะถามว่า จะให้มันไม่ให้มันเกิดเลยได้ไหมอ่ะ มันก็ต้องมีเนาะมันก็ต้องมีมีเกิดขึ้นมีอะไรบ้างแต่เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ดวงชะตารู้โชคชะตาเราอ่ะเราก็เออค่อยๆป้องกันอย่างน้อยหนักมันก็เป็นเบาเนาะมันจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดขึ้นแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราป้องกันแล้วอ่ะป้องกันดีแล้วถ้ามันจะยังไงมันก็ต้องเกิดสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเราก็ป้องกันให้ถึงอ่ะมันก็ยังสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างน้อยมันก็ยังมีมากระทบเราบ้างอะไรบ้างเงี้ย แต่เราในเมื่อเรารู้แล้วเรามีสติเราก็คือไม่ใจร้อนเนาะไม่ไม่ไปทำตามแบบสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะมันก็จะทุเลาเบาบางลงเนาะ เพราะว่าเออพี่หมอเปิดไพ่พี่หมอพี่หมอก็ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าทั้งมิถุนและคนมิถุนนะประคับประคองความรัก เออ อย่างที่แบบโชคชะตาเขาลิขิตมาแล้วแล้วพี่หมอก็ได้พูดไปอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความรักเออ และโชคชะตาความรักของมิถุนน่ะดีขึ้นไหม ก็คือ มันก็จะมีความเครียดเข้ามาอยู่นะ คือเราพยายามประคองคับประคองอะไรแล้วแต่ก็ยังมีความเครียด อะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นมาว่าต้องมีความพยายามอะ ทุกอย่างมันเหนื่อยหมดนะ มันต้องเหนื่อยหมด มันต้องใช้ทั้งกายและใจนะ เพื่อที่จะต้องแบบทำให้มันสำเร็จเนาะ ก็คือเนี่ยไพ่ก็ขึ้นมาว่าจะถามว่าเจ็บไหม มันเจ็บนะ มันก็เจ็บ เพราะมันต้องประคับประคอง มันต้องแบบใช้ความพยายาม ใช้ความยื้อกันนะ ยื้อกันอะไรกัน เพื่อที่จะแบบว่าจูงมือกันให้เข้า เข้าผ่านปัญหาไปให้ได้ ให้ชีวิตคู่ชีวิตรักให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือบางครั้งเราก็ผิดหวังนะ บางครั้งเราก็ผิดหวัง เราก็อกหัก แล้วเราก็เออมาปรับปรุงพัฒนากัน บางคู่ก็เออ ก็ดีกว่าเดิมเนาะ บางคู่ก็เออจากหนักอะ จากหนักก็มาเออเป็นเบา ก็คือมาคุยกันมาอะไรกัน ก็คือถึงบางครั้งอะ มันก็ยังจะตัดสินใจไม่ได้ มันก็ยังเป็นเทาๆกันอยู่นะ มีคนบางคนก็คือยังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ มันไม่ลืมอะนะ มันไม่ลืมไม่เลือนกันนะ ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังมีความพยายามนะ พยายามก็มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่อยๆดีขึ้น แล้วมาดูไพ่นะคะ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย แล้วสรุปสุดท้ายแล้วไพ่จะแนะนำอะไรอย่างเรา อะไรเราบ้างนะ ว่าเราความรักเราจะเป็นอย่างไร ถ้าทำตามที่พี่หมอบอกนะ สุดท้ายแล้วอะ ความรักของมิถุนน่ะจะจบ ลงด้วยความสำเร็จนะคะ จบลงด้วยความสำเร็จนะคะ แต่ก็คืออย่างที่บอกอะความรักของเอ่อมิถุนน่ะ บางทีมันจึงมีช่องว่างของกันและกันอยู่นะ ก็ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเออบุคคลที่สามอะไรก็ปล่อยให้เขามีแบบเออ เออโลกส่วนตัวเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ มีโลกส่วนตัวของเขานิดนึง แล้วก็เออมันอาจจะบางคู่อาจจะห่างไกลด้วยระยะทางเนาะ เราจะอยู่ห่างไกลกันอะไรเงี้ย แต่พี่หมอจะบอกเลยว่า คุณน่ะ มีโอกาสที่จะมีมีบุตรนะ มีบุตรแบบที่คุณไม่ได้ เรียกอะไรอะไม่ได้คิดอะไม่ได้คิดไม่ตั้งใจมาก่อนอะแต่คุณจะมีบุตรนะ เนี่ยเดี๋ยวคุณน่ะจะมีบุตรด้วยกันนะคะ แล้วก็คุณน่ะจะได้สร้างครอบครัวกันนะคะ ได้สร้างครอบครัวกันก็คือจะมีความจริงใจให้กันน่ะนะคะ มีความจริงใจให้กัน แต่เพียงแต่ว่าเรื่องบุตรอะจะจะจะคุณจะมีแบบคุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนอะอยู่ๆคุณจะมีบุตรมี เอ่อตั้งท้องขึ้นมานะคะ แต่ก็คือคุณไม่ต้องกลัวก็คือเขาอะดูแลคุณนะ มีการดูแลกันมีการช่วยเหลือกันนะเขาไม่ได้ทิ้งคุณหรอกนะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะห่างไกลกันแค่นั้นเองด้วยระยะทางด้วยอะไรหลายอย่างนะ มันจะห่างไกลกัน มันต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่าระยะทางอ่ะมันไกลกันแค่นั้นเองนะ ก็สรุปนะ พี่หมอก็จะสรุปให้ว่าโชคชะตาที่เขาลิขิตมา ก็คือคุณอะทั้งสองคนอะนะ ทั้งมิถุนและคนของมิถุนนะมันมีบาดแผลอยู่ในใจของกันทั้งคู่แหละ ต่างคนต่างที่แบบมีประสบการณ์ที่แบบมันเจ็บปวดกันมานะคะ ก็มิถุนก็ให้ระวังเรื่องคำพูดนะ ให้ระวังเรื่องคำพูดนะ แต่มิถุนก็พัฒนาดีอยู่นะ ระวังเรื่องคำพูด บางทีคิดอะไรก็คืออย่าพูดอย่างที่คิดนะ เอามาแปลงสารสักหน่อยนึงแล้วก็ค่อยพูดออกไปนะ แล้วก็มีปัญหาอะไรอะมิถุนต้องการความชัดเจนอยู่แล้วนะ มิถุนเป็นคนต้องการความชัดเจน ต้องการความยุติธรรมให้กับตัวมิถุนเองนะ มิถุนก็เออนั่นแหละที่พี่หมอบอกก็คือปรับเปลี่ยนการพูดการคุยนะ แล้วก็คุยกันให้มันชัดเจนขึ้นมา แล้วก็อย่าอย่าคิดมาก มิถุนจะเป็นคนคิดมากอยู่เนาะ เก็บเรื่องเก็บอะไรเงี้ยไปคิดไปอะไรหมดนะ เรื่องบางเรื่องก็คือเก็บไปคิดจนนอนไม่หลับนะ ให้มิถุนมั่นใจเลยว่าถึงก็เนี่ยถึงจะอยู่ไกลกันยังไงมิถุนก็มีเสน่ห์ของมิถุนเองนะ มีแต่คนอยากเข้าหานะ แล้วก็มิถุนจริงมิถุนเป็นคนสันโดษได้อยู่ในโลกของมิถุนนะ ส่วนเขา ส่วนเขาเขาก็คือเป็นคนมีเสน่ห์เนาะเขาก็จะมีคนแบบเข้ามาน่ะ เข้ามาหาเขาเข้ามาแบบว่า เอ่ออยากพัฒนาความสัมพันธ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็พยายามที่จะหักห้ามตัวเขาเองหักห้ามตัวเขาเองอยู่นะเขาพยายามหักห้ามตัวเขาเองอยู่แหละว่าเออไม่อยากคือพยายามตัดใจอะนะแต่คำว่าเดวิลบางทีสติเราไม่พออย่างเงี้ยบางทีมันแค่อารมณ์ชั่ววูบลุ่มหลงไปมันก็ผิดพลาดไปได้นะแต่บอกเลยว่าเขาก็พยายามไม่นี่อยู่นะพยายามตัดสินใจอยู่ อีกอย่างหนึ่งมันก็ยากเหมือนกันเพราะเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนอยากเข้าหาเข้าใกล้เป็นคนที่ครบเครื่องอยู่นะ อยากเข้าหาอยากเข้าใกล้นะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา นะ แต่ก็คือเขาก็ เป็นคนที่มีอำนาจนะเป็นคนที่มีอำนาจและเป็นคนที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองสูงอะ่ะบางครั้งก็หลงตัวเองเหมือนกันบางทีเขาก็ตัดสินใจผิดๆเหมือนกันนะ แต่ก็ใครก็ขึ้นมาย้ำว่าก็คือมิถุนกับเขาก็คือมันจะมีช่วงระยะทางห่างกันอยู่เหมือนกันนะ ต่างชาติได้นะต่างภาษาได้แล้วก็คือไม่ว่าจะต่างถิ่นต่างแดนกันคนละจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อยู่ใกล้กันนี่แหละแต่มีช่องว่างให้กันเหมือนกับบางทีก็เข้าถึงกันยากนะคะ ก็ ค่อยๆนะคะ พี่หมอก็จะบอกเผื่อมีคนของมิถุนเข้ามาส่องก็คือบอกให้คุณมีสตินะอะไรที่เข้ามาโดยที่แบบว่า เอ่อทำให้คุณแบบเอ่อหลงลุ่มหลงลุ่มลุ่มร้อนไปอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีสติพยายามตัดมานะเพราะอันนั้นคือมันไม่ใช่ความรักแท้เป็นความรักที่แบบลุ่มหลงนะมาชั่ววูบ นะแล้วมันก็จะไปแต่ก่อนที่มันจะไปนี่คือมันแฝงไว้ด้วยความลุ่มหลง เอ่ออะไรหลายอย่างอะแต่พอมันไปนี่คือแบบ คุณย้อนกลับไปนี่คือคุณจะคิดเลยว่าไม่น่าเลยอะไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสตินะคนส่องที่เข้ามาส่องมิถุนหรือถ้าเกิดมิถุนก็ ค่อยๆดูแฟนมิถุนนะ แล้วก็หาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งที่ที่แฟนของมิถุนน่ะเขานับถือให้เขาคอยเตือนคอยอะไรกันเพราะว่าถ้าในระดับเดียวๆกันน่ะคือน่าจะเตือนเขาไม่ได้อะเพราะเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วเขาเป็นคนที่ว่าแบบว่า เขาเชื่อมั่นในตัวเขาเองอะว่าคือทุกอย่างก็คือ เขาเอาอยู่หมดอะนะเขาเอาอยู่หมดก็คือเหมือนกับมันไม่ใช่นะเรื่องบางเรื่องก็คือเขาแค่ความรู้สึกเขายังเอาชนะตัวเขาเองไม่ได้อะนะ นะก็ต้องความรักของมิถุนกับเขาคือต้องค่อยๆพัฒนากันนะค่อยๆสร้างความมั่นคงกันไปนะแล้วมันถึงจะประสบความสำเร็จนะแล้วมีอะไรก็คือมิถุนต้องใช้สตินะในการพูดคุยอย่าคิดอะไรแล้วพูดออกไปคิดได้แล้วค่อยๆกลั่นกรองมาว่าเราควรจะใช้คำพูดอะไรในการคุยกับเขานะ เพราะเขาก็โลกส่วนตัวสูงอยู่นะ แล้วก็คือความรักของมิถุนนะกับคู่ของมิถุนก็คือโชคชะตาคือมันต้องมีการพัฒนามีการพัฒนาต้องมีการแบบว่า คือมันจะมีปัญหานะยังไงก็คือมีปัญหากันทำให้แบบว่าผิดใจกันอกหักผิดหวังกันอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นก็คือ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะค่อยๆแบบว่า ผ่านมันไปให้ได้นะแล้วก็คือบางครั้งอะความรักอะ มันจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่อะไรเนี่ยเข้ามานะมันจะเป็นความรักที่แบบออกจากสีเทาๆหน่อยอะไรเงี้ยดวงของมิถุนนะนะ มีความรักเมนที่มันสีเทาๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆสร้างค่อยๆแบบ คุยกันให้ดีเนาะ คุยกันให้ดีอะไรเงี้ยอยู่กับปัจจุบันเนาะอยู่กับปัจจุบันแล้วค่อยๆเติมเติมกันด้วยเติมเต็มกันด้วยสร้างแบบบรรยากาศหน่อยนึงเนาะ ไปน่าจะชอบไปเที่ยวทะเลไปอะไรกันอ่ะเนี่ยสองคนเนี้ยนะ ก็ไปค่ะอยากไปไหนเราก็ไปแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็ มิถุนนะคุณมีโอกาสที่จะท้องตั้งท้องโดยที่คุณไม่ได้คิดหรือไม่ได้คาดหวังก่อนนะว่าจะได้คุณจะได้มันมานะ เออแต่คุณไม่ต้องกลัวเขาก็มีความจริงใจที่จะดูแลคุณ มีความจริงใจก็คือ เออ ดูแลกันไปนะมีความจริงใจให้กันอะไรเพียงแต่ว่าบางครั้งความรักคุณอะมันมีช่องว่างนะแล้วก็มีการแบบ เออมีการห่างไกลกันด้วยระยะเวลาระยะเวลาระยะทางนะคะ ก็แต่สุดท้ายก็คือแบบว่านั่นแหละเขาดูแลดูแลกันนะ ดูแลกันมีครอบครัวแล้วก็มีบุตรด้วยกันอยู่นะ แล้วก็ดูแลกันไปนะคะ แล้วก็เพียงแค่ความรักมันแค่ห่างเนอะมันห่างไกลกันด้วยระยะทางด้วยบางทีอาจจะเรื่องความคิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใกล้กันแต่ว่าเหมือนกับไกลกันประมาณเนี้ย นะคะ ก็ใครเกิดเหตุการณ์อย่างที่พี่หมอเปิดเออหน้าไพ่มาแล้วพลังงานความรักโชคชะตาของคุณมันดำเนินมาแบบนี้นะคะพี่หมอก็มีทั้งแบบว่าแนวการเอ่อที่จะทำตัวอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติอย่างไงนะและผลสุดท้ายแล้วคือความรักเราเป็นยังไงนะคะ ก็พี่หมอก็อยากให้มิถุนนะคะเลือกรับแต่พลังงานบวกไปนะคะ อะไรที่มันลบนะคะหรือที่เราไม่อยากเกิดขึ้น เราก็หาทางป้องกันนะ ก็จำไว้เลยก็คือถึงโชคชะตาเขาเลยจะขิดเราลิขิตเรามาอย่างไรก็แล้วแต่มันก็คือมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่นั้นหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับเอ่อ เอ่อแนวแนวการดำเนินชีวิตเรานะกับคุณธรรมความดีของเราศีลธรรมของเรานะมันจะคือปัดเปลี่ยนกันไปได้นะแต่ถามว่าเกิดไหมมันมี ยังไงก็คือโชคชะตาลิขิตมามันเกิดไหมมันมีเกิดแต่เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดมันหนักเบา ต่างกรรมต่างวาระกันเนาะแล้วแต่ว่าใครจะรับมือหรือว่าเตรียมตัวพร้อมมากกว่ากันเนาะ ความเจ็บ ความเจ็บความปวดหรืออะไรแต่ก็จะเบาบางไปตามเออสิ่งที่เรารับมือมันได้นะ ก็ให้ทุกๆคนนะโชคดีนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขกับการดำเนินชีวิตนะปลอดภัยจากโรคร้ายใดๆทั้งปวงนะคะ พี่หมอก็ฝากนะคะกดติดตามพี่หมอด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้แบบว่าเวลาพี่หมอแบบลงคลิปไปก็จะได้เห็นคลิปพี่หมอแล้วก็เข้ามาอุดหนุนพี่หมอเข้ามาดูแลพี่หมอเข้ามาให้กำลังใจพี่หมอนะคะพี่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตามพี่หมอนะคะกดไลค์ให้พี่หมอ นะคะพี่หมอก็ฝากเหมือนเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์พี่หมอด้วย ขอบคุณมากๆจากใจอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ